ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวเป็นปัญหาของประเทศไทยที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้ว ยิ่งช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องคุมเข้มมากขึ้น เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสสายพันธุ์จากต่างประเทศที่อาจเข้ามา สำหรับเส้นทางหลบหนีส่วนใหญ่ใช้ช่องทางธรรมชาติตามตะเข็บชายแดนด้านตะวันตกของไทย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าภูเขา แนวชายแดนบางส่วนเป็นเขตอิทธิพลของชนกลุ่มน้อย ยังไม่มีการสร้างรั้วเพราะไม่คุ้มค่า และยังไม่มีการปักปันเขตแดน สำหรับพื้นที่ปฏิบัติงานของกองกำลังสุรศรีรับผิดชอบตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีจนถึงประจวบคีรีขันธ์มีความยาวตลอดแนวชายแดน 846 กิโลเมตร มี 95 ช่องทางเข้าออก และมีเทือกเขาตะนาวศรีเป็นเส้นกั้นเขตแดนระหว่างไทยเมียนมา รับผิดชอบโดยหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า หน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ และหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก จุดผ่านแดนสำคัญมี 4 ช่องทางหลัก คือช่องทางพระเจดีย์ 3 องค์ ช่องทางหินกอง ช่องทางพุน้ำร้อน และช่องทางสิงขอนซึ่งจุดผ่านแดนทั้งหมดตอนนี้ยังปิดการเข้าออก ทำให้แรงงานบางส่วนที่ต้องการเข้าประเทศไทยหลบหนีไปช่องทางอื่น ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรียอมรับว่าในช่วงนี้มีผู้ลักลอบหลบหนีเข้ามาค่อนข้างมาก เจ้าหน้าที่พยายามจับกุมและขยายผลไปจนถึงส่วนกลาง คือต้นทางที่สั่งนำเข้าแรงงาน ต้องบอกว่าชายแดนทำเต็มที่แล้ว ส่วนอื่นก็ต้อง support กันด้วยขณะที่การตรวจหาเชื้อโควิด ส่วนใหญ่พบว่าไม่ติดเชื้อ แต่ระหว่างที่รอผลตรวจ เราต้องกักตัวพวกเขาไว้ก่อนผลักดันกลับ ก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายตามมา จึงขอให้สาธารณสุขจังหวัดออกผลตรวจภายในวันเดียว
ครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีออเดอร์จากที่อื่นนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นความ ลำบากใจของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเหมือนกันนะครับถ้าหากเราควบคุมไว้ ตลอดนะฮะมันก็จะเป็น ในเรื่องของเป็นภาระของเราในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของการตรวจโรคนะครับการดำเนินคดีหรือแม้กระทั่งการผลักดันกลับ
ทีมข่าวเกาะติดพื้นที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองมา 3 วันแล้วอย่างไร้วี่แววการจับกุม อาจเพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จับกุมได้เกือบทุกวันทำให้ผู้นำพาและผู้หลบหนีต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ แต่พวกเขาไม่สามารถอยู่บนเขาได้นานหลายวัน ต้องลงมาหาแหล่งอาหาร และนี่คือร่องรอยของพวกเขา
บางครั้งก็ลงไปขอข้าวกินบ้าง ขอน้ำกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ข่าว แล้วชาวบ้านก็จะโทรแจ้งเราเราก็ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย การข่าวของกองกำลังสุรสีเนี่ยจะได้ข่าวมาจากชายแดนก่อน แล้วเอ้ยข้ามมาแล้วนะ กะว่าวันสองวันเนี่ยถึงเราปุ๊บเนี่ยก็ เราก็ลาดตระเวนชาวบ้านก็จะเริ่มตื่นตัวว่าเอ้ยผู้ใหญ่ลาดตระเวนแล้ว จริงๆอะเส้นทางที่เขามาก็ มันเยอะฮะแต่หลักๆเนี่ยเขาก็ จะใช้อยู่เส้นที่ บ้านห้วยน้ำขาวเนี่ยบางทีหามรุ่งหามค่ำมานอนกันผูกเปนอนทั้งคืนยันเช้า2 คืนก็มี
มานั่งเฝ้าเองเงี้ยเหรอคะ
ก็มานอนเฝ้ากันเนี่ยชุดชลบ
ผู้ใหญ่บ้านยังบอกด้วยว่าแม้จะสงสารคนต่างด้าวเหล่านี้แต่ก็จำเป็นต้องทำต้องแจ้งทหารตำรวจเพราะสถานการณ์โควิดสำคัญกว่าโดยเฉพาะสายพันธุ์จากต่างประเทศที่น่ากลัวจึงต้องป้องกันไว้ก่อน ที่เห็นด้านหลังตอนนี้นะคะก็คือผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายที่ถูกจับกุมได้ล่าสุดเมื่อช่วง 4:30 ของ 19 พฤษภาคมค่ะเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองมา 19 คนพร้อมผู้นำพาชาวไทยนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจวัดอุณหภูมิค่ะ หนึ่งใน 19 คนนี้พอพูดภาษาไทยได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเธอมาจากเมาะลำไยหรือเมาะละแมงนั่งรถมาถึงด่านเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรีแล้วเดินเท้าเพื่อหลบด่านของเจ้าหน้าที่เดินมา2 วันพอขึ้นรถก็ถูกจับพอดีได้อาหารมื้อแรกจากเจ้าหน้าที่นี่แหละ เธอมาครั้งแรกตั้งใจจะไปหางานทำที่มหาชัยเพราะที่บ้านเศรษฐกิจไม่ดีมีการประท้วงเกิดขึ้นเธอกู้เงินคนรู้จักไว้ 20,000 บาทถ้าไปถึงที่หมายจะโอนให้ผู้นำพาไม่ถึงไม่จ่ายส่วนคนอื่นไม่รู้จักกันมาก่อนคุยไปคุยมาบางคนบอกจะไปกรุงเทพไปนครปฐม
อันนี้คือที่บ้านรู้
รู้แม่ห้ามแต่ไม่ฟังมาเอง
ทำไมอะคะ
เพราะว่าในบ้านไม่มีงานทำไงอย่าหาเลี้ยงแม่ด้วยไง
แล้วเราไปรู้จักกับคนพาได้ยังไงอะ
เขาติดต่อมาเขาถามว่า จะไปเมืองไทยไหมจะไปเมืองไทยไหมคนที่พามาพาไปมีนะเขาบอกคนรู้จักเขาเขาบอก
จากที่เดินมาเนี่ยค่ะพอเราได้ขึ้นรถแล้วอะหลังจากเนี้ยคือไปส่งถึงที่เลยหรือเดี๋ยวต้องมีไปต่ออีกไหมคะ
อันนั้นน่ะไม่รู้ค่ะเขาไม่บอก
แล้วถ้าอย่างเงี้ยตอนนี้เรามาเจอแบบเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อคิดไว้ยังคะ
คิดยังไงถ้าเราลอกก็กลับบ้านแค่นั้นแหละ ไม่ได้คิดอะไร
สำหรับผู้นำพาชาวไทยอ้างว่าได้ค่าจ้างรับส่งประมาณ 2,000 บาทต่อ1รอบในระยะ 15 กิโลเมตรแม้จะกังวลเรื่องโควิดแต่จำเป็นต้องทำเพราะอาชีพขายของช่วงนี้ทำไม่ได้เนื่องจากโรงเรียนยังปิดเทอม
ก็ได้2,000ครับ ก็คือรถของเขาผมขับอย่างเดียว
พี่ไม่กังวลเรื่องโควิดอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็กลัวเหมือนกันครับ แต่ทีนี้มันก็จำเป็น
ค่าจ้างสูงไหมก็ไม่สูงมาก
ครับ
คนที่ติดต่อเราอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะรู้จักแค่คนที่โทรหา
ใช่
ทอดเดียว
ครับ
ไปต่อจากนั้นไม่รู้จักแล้ว
คือไม่รู้แล้ว
เช้ามืดวันต่อมาด่านตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิจับกุมแรงงานได้อีก13คนพร้อมนายหน้า2คนหลังตรวจค้นรถกระบะคันหนึ่งแม้พวกเขาจะอยู่กันอย่างแออัดแต่ก็ยอมทนเพื่อไปต่อให้ถึงจุดหมาย ผู้กำกับการสภ.ทองผาภูมิบอกว่าการขนส่งแรงงานต่างด้าวจะมีคนรับต่อเป็นทอดๆเพื่อหลบเลี่ยงด่านของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นยังไม่มีเรื่องการค้ามนุษย์ถ้าจบกระบวนการแล้วจะผลักดันกลับที่ด่านแม่สอดจังหวัดตากส่วนผู้นำพาคนไทยจะถูกขยายผลต่อให้ถึงผู้บงการและออกหมายจับต่อไป ที่ผ่านมากองกำลังสุรศรีตำรวจฝ่ายปกครองและทุกภาคส่วนร่วมมือกันสกัดกั้นผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งกลางวันกลางคืนทางบกทางน้ำตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบันได้จำนวนมากถึง 1,573 คนและบางคนก็มียาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายติดตัวมาด้วย สำหรับขบวนการนำพาแรงงานหลบหนีเข้ามาเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจมีข้อมูลพอสมควรอยู่ระหว่างขยายผลการสอบสวนสาวไปถึงต้นทางเพื่อนำสู่การยึดทรัพย์ตัดทางผู้ที่อยากเข้าวังวนนี้โดยความต้องการแรงงานส่วนใหญ่มาจากการก่อสร้างและภาคอุตสาหกรรม ดนุพล นิวาเวศถ่ายภาพอัญชลีอริยกิจเจริญรายงาน